ใครต่อใครต่อ ไม่ได้เมานี่ไม่เมา ไปแล้วเหลือคนประมาณ30กว่าคนแล้วตอนนี้
เฮ้ย
โอ้โหอาจารย์เกี้ยง
เป็นไรเก๋
เอาก็ไลฟ์สดไปแล้ว
เขาหากินยาก
เอ้ยเงี้ยง
ปล่อยแต่
ไม่อย่างเดียวก็สวัสดีครับที่ เขียนมันภาษาสปป.ลาวครับ อ่านบ่ออกครับ เออ เออเหอ แต่บอกว่าอยู่ไม่ได้ค่อยได้เตะ แล้วมานี่สาทนได้เตะบ่อยไหมชื่นใจได้ตังกลับบ้าน เอ้ย
ซ้ายดีหมดเลย ไหนยาวแล้ว อย่าเสิร์ฟ
เกี่ยวบรรยายหน่อยก็แอดมินก็เริ่มน้ำลายแล้วครับ ราคาซ้อมครับ พี่แหลมแหลมเปียบเป็นกรรมโกงครับตอนนี้ที่นี้ <laughs> ว่าวเล่นเด้อพี่น้อง สวัสดีครับโอ้ย ก็คนนึงอยู่มีป๋าพอง วันนี้ก็ในก็ ชิงรางวัลก็ได้ส่วนนี้ เรียบร้อยดีทีมงาน อยู่นี่ครับแต่ประหยัดไม่กล้ามาย่าน ฝั่งตะเป็ดกับตะกุ้งครับ วันนี้ก็พี่น้องเมียนมา8 ต่ออะไร8 ต่อ 7โอ้โหนี่สูสี8 กับ 7ครับ วัดกันดูว่าเงี้ยงใครจะดีกว่ากันครับ ชาไต้หวันมาชิมไหมฮะชาไต้หวัน เห็นเงี้ยงวันนี้มันนึกถึงชาไต้หวันครับโอ้โหเงี้ยงดีมากเลยชา ยอม ก็วันนี้ก็ ใช้ได้ครับ แชร์ให้แล้วนะครับขอบคุณ ฝั่งพี่น้องสปป.ลาวเป็ดกับกุ้งนะครับ เดือพัน หัวเปียหมดแล้วครับทีมงาน เออเฮ้ยไอ้ท็อปจัน นะ โอ้โหฝั่งเต้ตัวละได้10แล้วครับ โตกันเลยครับเงี้ยงอย่างเดียวเงี้ยงกับเงี้ยงวัดกันครับ ทำไมทำมาสู้ เต้จุฬาไม่ได้ครับ ไม่ได้เป็นอาชีพหรอก ท็อปจันก็ไม่เป็นอาชีพเงี้ยงครับ มวยน้อยมวยกลางๆไก่แจ้ก็จิบหาเหลี่ยมกันอยู่ครับ หาเหลี่ยมสายเมา เนี่ยไก่แจ้ไปจิบเหลี่ยมอยู่ครับ เหลี่ยมเมาเหลี่ยมเมา <laughs> เฮ้ยเหลี่ยมเมา เข้าใจหาเหลี่ยมเมาครับ คู่นี้ก็ สวัสดีครับ คุณเพนชาย โอ๊ตเลยครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ มีสองสนามครับ สนามศรีพัฒนาการซอย100แล้วก็พุทธบูชาครับคืนนี้ มีหลายสนามครับ แจ้วิชัยเชียงกงมาคุยวิชัยหาเหลี่ยมแม่
อะไรนะ
วิชัยเชียงกง
ไหนอ่ะ
คนบ้านไผ่ใจเกินร้อยอ่ะ
ที่กระบี่คนบ้านไผ่ใจเกินร้อยครับเข้ามาเลยพี่เข้ามาเลยสนามปิดเที่ยงคืนครับวันนี้ผมเคลียร์เรียบร้อยครับรปภครับผมเคลียร์เรียบร้อยครับรปภหลับครับเตะยาวไปครับ
ถึงเที่ยงคืน
นะครับ ทักทายกิรพัฒน์นะครับอุตสาการนะครับทวีศักดิ์ชาวบางงาม ขุนแผนชายโอดนะครับทักทาย นะครับแล้วก็พันนา ครับ แสงเซียนไก่นะครับ
ชายเสนาบอก
โอเคนะครับ
โอ้คนดูหลาย
ดูกันไปเรื่อยๆปะเจียวบรรยายดีปะเจียวบรรยายต่อนะครับแล้วก็สวัสดีฤทธิพงษ์บัวสา ปะเจียวมันจำได้ไหมฤทธิพงษ์บัวสานี่ใคร หัดจำบ้างเราเป็นคนบ้าเราก็หัดจำนิดนึง
จาก ใครครับ
เสียจ้อนสวนผัก
อ๋อเสีย
ฤทธิพงษ์บัวสานี่เสียจ้อนสวนผัก
จ้อนเหรอ
บ้านทุ่งเมืองน้อยใครหัดจำบ้าง
ไม่ทราบ